สวัสดีครับ กฎหมายยามเช้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของผู้บริโภค และการวิพากษ์วิจารณ์รีวิวสินค้าหรือบริการ หากท่านเป็นผู้บริโภคไปซื้อสินค้าหรือใช้บริการแล้ว และเห็นว่าสินค้าหรือบริการนั้นนะครับ มีปัญหา เช่นนะหลอกลวงประชาชนนะหรือเอาเปรียบผู้บริโภค ท่านสามารถวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อมวลชนได้ การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ในฐานะที่ท่านเป็นลูกค้า เพราะท่านเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ซื้อสินค้ามาแล้วก็ต้องตรงปก ถ้าซื้อสินค้ามาแล้วไม่ตรงปก เช่น ซื้อโทรศัพท์มือหนึ่งมา แต่กลายเป็นมือสองนะครับ เป็นเครื่องยำ ท่านก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ การกระทำดังกล่าวนั้น ถ้าวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต และเป็นประโยชน์กับประชาชน หรือเป็นการป้องกันส่วนได้เสีย หลักกฎหมายหมิ่นประมาทนะครับ ก็ยกเว้นความรับผิด ท่านไม่ต้องรับผิดครับ แต่ท่านต้องวิจารณ์โดยสุจริตนะป้องกันส่วนได้เสีย เพราะท่านเป็นลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการมานะครับนะถ้าท่านดูแล้วโดนหลอกโดนเอาเปรียบ ท่านก็วิจารณ์ได้โดยสุจริตนะครับนะไม่มีความผิดอะไรนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ชอบรีวิวสินค้า หรือคนที่ซื้อสินค้าแล้วมีปัญหา มันก็สามารถเอ่ยชื่อผลิตภัณฑ์ได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะก็วันนี้ก็นำกฎหมายเกี่ยวกับผู้บริโภค และกฎหมายหมิ่นประมาทมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนยามเช้านะครับ ติดตามเพจทนายคลายทุกข์แล้วคุณจะฉลาดไม่ทำผิดกฎหมายนะพบกันเกือบทุกวันนะครับ กับเพจทนายคลายทุกข์โดยทนายเดชา จุกรูจุกรูยามเช้าครับ ดีมีประโยชน์ก็แชร์กันไปจ้า